ย้ายแท็งก์ประปา แท่นประปาเก่าพี่น้อง เอาไปไว้วัดครับพี่น้อง เอาลงจากพี่น้อง ใส่รถไถลากมา สิเอาไปวัดครับพี่น้อง เอาไปไว้วัดให้หลวงปู่เพิ่นครับ ให้พระอาจารย์เพิ่นครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง กับช่องน้องเอิร์นโฟนคือเก่า นี่ครับพี่น้อง ลากมาแต่พุ้น มานี่ครับพี่น้อง เอารถไถมาละใส่กันพี่น้อง ชาวบ้านซอยกันดี มื้อนี้บ่ได้ออกเลาะครับพี่น้อง
เอาละ เอาเชือกมาดึงสองข้าง
นี่พี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นซอยกันสามัคคีกันนะพี่น้องเด้อ เพิ่นส่วนก็เอาลงเรียบร้อยครับ เอารถไถลากมานี่ให้เพิ่นก็มายกขึ้นซอยกันครับพี่น้อง ก็สิเอาไปลงวัดครับพี่น้อง แท่นใส่ถังประปาเก่าครับพี่น้อง สิเอาไปไว้วัดครับผม เขาเฮ็ดแท่งใหม่ก็ใส่ตัวใหม่ครับ ตัวเก่าก็ดึงออกมาตะหั้นครับพี่น้อง พี่น้อง สิลากลงวัดครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจน้องเอิร์นโฟนด้วยนะครับเด้อ คลิปนี้พ้อกันใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ